Flashed in.
ที่จับต้นกล้างานนะครับ เพื่อให้มันจับต้นกล้าอยู่ได้ ซึ่งหลักการทำงานก็คือเมื่อเราใส่ต้นกล้าเข้าไปในช่องที่พอดีกับต้นกล้าที่เราเพาะมานะครับ มันจะไม่ร่วง จากนั้นเมื่อเราปักดำลงไป ปลอกด้านนอกจะทำหน้าที่กดรากของต้นกล้าให้หลุดออกจากปลายที่หนีบไว้นะครับ แล้วก็กดลงจมดินไปทำให้ต้นกล้าหลุดออกจากปลายที่เราเสียบไว้ เมื่อเราดึงกลับขึ้นมาสปริงก็จะดันปลายออกกลับมา เรามาดูวิธีการทำไม้ดำนา เราจะใช้วัสดุอะไรก็ได้ครับ มากดปลายให้แบนลงเล็กน้อยนะครับ ประมาณตามรูปนะครับ ผ่าให้ได้เป็นตามรูปเลยครับผม ขนาดโตเท่ากับรูที่เราเจาะไว้ จากนั้นก็ใช้กระดาษทรายหรือตะไบก็ได้นะครับ ลบคมเพื่อที่จะได้ไม่บาดต้นกล้านะครับส่วนปลายอีกด้านหนึ่งก็วัดเข้ามาประมาณหนึ่งเซนนะครับ มาร์กตำแหน่งไว้เพื่อในการเจาะรูยึดสกรูเป็นหลักไว้สำหรับการเกาะสปริง แล้วทำการตอกน้ำศูนย์เตรียมไว้เจาะนะครับ ทำการมาร์กตำแหน่งเพื่อที่จะเจาะร่องด้านหลังของไม้ดำนานะครับ โดยวัดให้ปลายเสมอกันแบบนี้นะครับ แล้วมาร์กตำแหน่งให้ตรงกับที่เรามาร์กตำแหน่งเจาะรูไว้นะครับ จากนั้นเลื่อนเหล็กตัวนี้ออกมานะครับ ให้ปลายที่จะจับข้าวพ้น พี วี ซี มาเล็กน้อยนะครับ มาร์กตำแหน่งที่สอง โดยจะต้องอยู่ด้านหลังตรงกลางด้านหลังของ พี วี ซี นะครับ เราจะเห็นตำแหน่งที่เราเคยเจาะรูไว้ตับเกลียวไว้นะครับ ตรงแนวร่องพอดีจากนั้นก็ใช้ตะปูเกลียวปล่อยยาวหนึ่งนิ้วเมื่อสักครู่นะครับ ขันเข้าไปที่ร่องเหล็กนี้ให้แน่นพอประมาณนะครับ โดยที่ปล่อยให้หัวของตะปูเกลียวปล่อยโผล่ขึ้นมานะครับ ไว้เกาะกับสปริง ซึ่งจริงๆผมจะใช้เป็นหนังยางแทนนะครับ เป็นต้นแบบ ลองเลื่อนดูครับ ต้องคล่องนะครับ ถ้าไม่คล่องก็ต้องแก้ไขที่ตรงปลายของท่อ พี วี ซี ให้เลื่อนได้คล่องนะครับจากนั้นวัดจากตำแหน่งล่างสุดของร่องลงมาประมาณเจ็ดเซน เพื่อที่จะยึดด้วยสกรูตัวเล็กนะครับ ไว้เกาะสปริงอีกด้านหนึ่งนะครับ ขันเข้าไปที่ตัวท่อ พี วี ซี นะครับ ตามรูปเลยครับ เราก็จะได้แนวที่จะใช้เกาะกับสปริง ซึ่งในเบื้องต้นผมใช้หนังยางนะครับจำนวนสองเส้นก็จะได้ แรง สปริงตัวพอดีพอดีนะครับ ทดสอบการสปริงตัวของปลาย จากนั้นผมแต่งปลายท่อ พี วี ซี เล็กน้อยนะครับ เพื่อให้งุ้มเข้าไปแนบชิดกับตัวเหล็กในการที่จะกดรากของข้าวออกจากตัวเหล็กเสียบตัวนี้นะครับ เราทดสอบความคล่องตัวดูนะครับเราต้องลื่นคล่องตัวดีนะครับ และก็พร้อมใช้งานเรามาทดสอบ กันเลยครับ